ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามทำไมคนเหนื่อยน้อยแต่มั่งคั่งมาก ขึ้นตลอด อย่างเช่น ยุโรปอะคนทำงานไม่หนักเท่าคนเอเชียนะ แต่ทำไมยุโรปเทียบกับจำนวนประชากรนะ ไม่ได้เทียบกับรายได้แบบ GDP เนาะคือถ้าเทียบอย่างจีน ประชากรจีนเยอะมากเลย กับรายได้ต่อหัว คนยุโรปน้อยกว่า คนยุโรปไม่ได้เป็นเบอร์2เนาะทวีปยุโรปมีประเทศเยอรมันที่เป็นเบอร์3ประชากรเยอะไม่ได้บ่งบอกเนาะว่าคนในประเทศจะรวยเสมอไป เพราะว่าประชากรเยอะอาจจะดีตรงที่หาเงินง่าย ขายของในประเทศง่าย เศรษฐกิจโตได้ง่ายกว่าประเทศที่ประชากรน้อย แต่ในยุโรปอ่ะคนทำงานน้อยมากเลยนะในอเมริกาครึ่งหนึ่งแล้วกันเนาะที่ทำงานน้อยแต่แบบมั่งคั่งขึ้นตลอดรวยขึ้นตลอด ซึ่งคุณสงสัยไหมตอนแรกเมื่อก่อนนะตอนยอมรับนะก่อนสงครามโลกครั้งที่2แล้วกันเนาะ คนขยันรวยได้ แต่พอมันเกิดระบบทุนนิยม เกิดการมีเงินเฟ้อการ QE การช่วยเหลือจากรัฐบาล หรือว่าการมีสวัสดิการรัฐเยอะๆ มันทำให้คนที่ขยัน ยิ่งต้องทำงานหนักขึ้นยิ่งจนลง คุณเห็นภาพยัง สมัยก่อนถ้าคุณขยันเก็บเงินออมเงินอะไรอย่างนี้มันไม่มีการแบบปล่อยกู้ ไม่มีธนาคาร ไม่มีการช่วยเหลือจากรัฐบาลที่เข้ามาบริหารจัดการเงินของประเทศอะ พอมีคนที่เข้ามาบริหารจัดการเงินอะมันก็ดีตรงที่ เราทุกคนสามารถเข้าถึง สภาพคล่องกู้เงินง่าย หาเงินง่าย ได้งานการง่ายขึ้น แต่มันก็ทำให้ประสิทธิภาพหรือคุณค่าของเงินลดลง จากการบริหารจัดการเงินของคนแต่ละประเทศที่ไม่เหมือนกัน เทียบยังไงอย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ไม่ติดประเทศ1 ใน 10นะที่เป็นประเทศที่มีรายได้สูง1 ใน 10สวิตไม่ติดค่ะเขาอยู่ประเทศที่รวยก็จริงแต่ไม่ใช่ประเทศที่รวยที่สุดในยุโรปแต่เขามีการบริหารจัดการเงินจนทำให้เงินเขาอะเป็นเงินสกุลเดียวในโลกที่ถือเป็นการลงทุนเงินฟรังเป็นเงินที่แข็งที่สุดในโลก แล้วคนสวิตก็มีเงินออมมากที่สุดในฝั่งตะวันตก อันนี้มันคือ key แล้วนะว่า ไม่เกี่ยวนะว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ ดูจากตัวอย่างอย่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์อันนี้มันเลยทำให้เตเองเนี่ยซึ่งเป็นคนจน แล้วสามีแม่เนี่ยก็เป็นคนที่เป็นคนชั้นกลางธรรมดาไม่ได้เป็นคนรวยค่ะเป็นคนชั้นกลางเป็นเจ้าของบริษัททำธุรกิจ แต่ประเทศเขากลายเป็นประเทศที่มีเงินมากที่สุดทั้งที่รายได้ไม่ได้มากที่สุดอันนี้คุณเริ่มสงสัยไหม ว่าหัวใจ ของการที่คุณหารายได้แล้ว มันคืออะไร อ่ะถามคุณว่าคุณสงสัยไหมว่าจริงๆแล้วคนไทยมีความคิดติดลบกับเรื่องนี้มากเลย ถ้าคุณไม่เคยเดินทางต่างประเทศด้วยปัจจัยจะไม่มีเวลาไม่มีเงินไม่สนใจหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณอยู่ในเมืองไทยคุณจะมองแค่ว่าอ๋อต้องหารายได้เยอะๆรายได้เยอะไม่การันตีว่าคุณจะรวยเสมอไปนะถ้าคุณหามาได้แล้วคุณ มนุษย์ส่วนใหญ่ ไม่ว่าประเทศจนประเทศจะรวย อเมริกาเป็นประเทศที่รวยที่สุดแต่อเมริกามีทุกอย่างให้เลือกสรรจริงๆมีทั้ง มหาเศรษฐีที่มีเงินเกิน 30,000 ล้านในอเมริกาก็มากที่สุด คนจนในอเมริกาก็เยอะติดลำดับต้นๆของโลกเลยนะ ใช่ปะนั่นมันหมายความว่าการหารายได้มันคือจุดเริ่มต้น ที่เราทุกคนต้องมี แต่สุดท้ายมันไปวัด